สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ งานแห่กฐินนะคะ ของหมู่บ้านของหมู่ที่ห้า ตำบลแสนตอ บ้านเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีการจัดรถแห่ด้วยนะคะ จัดรถแห่สามคัน เพื่อที่จะเชิญพุ่มกฐิน หมู่ที่ห้าของเรานะคะ ก็จะมีการจัดรถแห่ลักษณะแบบนี้นะคะ ติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการจัดทำเสื้อด้วยนะคะ เสื้อแต่ละปีนี้ก็จะไม่เหมือนกัน เป็นเสื้อที่ใส่งานทอดกฐินนะคะ แต่ละปีนี้ก็จะสีสันไม่เหมือนกัน ปีนี้ก็จะเป็นฟ้าขาวนะคะ ก็สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็มีธีมด้วยนะคะ ธีมคือใส่จงกระเบนเป็นผ้าไทย จงกระเบนแต่ละคนก็มีมาใส่กันนะคะ ทุกคนก็จะมีจงกระเบน แต่ว่าบางคนก็ไม่มีนะคะ ก็หยิบยืมกันไปนะคะ หยิบยืมน้าๆป้าๆกันมาใส่นะคะ บางคนเขามีอยู่แล้วก็คือรำวงสามสอหรืออาจจะทุกคนอาจจะมีซื้อติดบ้านติดตู้เสื้อผ้าไว้นะคะ ก็นำมาใส่ในงานนี้เลยนะคะ จะบอกว่างานนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ก็จะมีน้องๆนะคะที่แต่งชุดไทยกันด้วยนะคะ แต่งชุดไทยรอห้าสวยงามมาก ทุกคนก็สนุกสนานกันนะคะ ชื่นมื่นนะคะ หน้าตาสดชื่นกัน แล้วก็สนุกสนานกันสำหรับปีนี้นะคะ วัดสว่างอารมณ์นะคะ วัดบ้านเรานะคะ ก็จะจัดงานแห่กฐินวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันที่ สิบแปด นี่คือก็จะเป็นวันที่วันนี้เลยนะคะ ที่ทางหมู่ห้าจัดรถนะคะ จัดรถ แล้วก็จะมีการแห่แห่รอบหมู่บ้านนะคะ แห่รอบหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำรถที่เราตกแต่ง แล้วก็นำพุ่มกฐินขึ้นมาที่บนรถเนี่ยแห่ไปที่หน้าวัด ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ใกล้ๆกัน ก็จะมีการรำเปิดเพลงกันไปนะคะ สนุกสนานกันนะคะ แต่ละคนก็หน้าตาสดชื่นแจ่มใสนะคะ แล้วก็อิ่มบุญกันนะคะ เพราะว่ามีการจัดพุ่มกฐินนะคะ แต่ละคนแต่ละครอบครัวเป็นกฐินสามัคคีครอบครัวนะคะ แล้วแต่ใครที่มีจิตศรัทธาหรือว่ามีงบประมาณนะคะ ก็จะทำพุ่มกฐินกันไปนะคะ แต่ละปีหนึ่งก็ปีหนึ่งก็จะมีสักครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งเดียวทอดกฐิน ส่วนอานิสงส์ในการทำบุญทอดกฐินนั้นนะคะ ก็จะทำให้เป็นผู้มีความมั่งคั่งในทรัพย์สินมาก ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นผู้มีจิตใจแจ่มใสแช่มชื่นนะคะ ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงมีเกียรติคุณ เป็นคนรูปงาม ผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ